กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายกันเบิดกัน สุขูสุคนสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดย สำหรับมื้อนี้บ่าวเก้าก็จะพาพี่พาน้องมาหาทางเอื้อยมอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ทางเอื้อยเพิ่นก็ ก็คือมีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้โทรมาหาทางบ่าวเก้าว่าให้มาหาทางสามอนแน่พี่น้องเนาะ โดยก็ บ่าวเก้าก็มาลิ้นน้ำเพิ่นก็มาพร้อมกับสาวเลิศน้ำป้อมพี่น้องเนาะ โดยก็บ่าวเก้าเป็นครั้งแรกเข้ามาในบ้านโคกพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้ ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเนาะ โดย ก็ ตอนนี้ก็บ่าวเก้าก็มาฮอด มาฮอดมาถึงเพื่อนเป็นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็เห็นเอื้อยเพิ่นก็ จักเพิ่นเฮ็ดไปจังละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ่หรือว่าเพิ่นล้างถ้วยล้างบ่วงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นก็ได้ ก็มากันก็เพื่อเห็นเพิ่นก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเก้าก็มาในบ้านโคกครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเนาะ โดย ในตอนนี้ก็บ่าวเก้าก็มาฮอดจอดถึงแล้วฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้ก็สาวลื่นเพิ่นก็เข้าไปนั่งทางในแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปไปว่าว่าลายยายห้างพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปส้มนำกันนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาหาทางทางเอื้อยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็ลุกละกวทางเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ถ้าบ่าวเก้าว่าเอาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเห็นฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อา โอเคพี่น้องเนาะก็ตอนนี้บ่าวเก้าก็มาฮอดเฮือนเอื้อยเพิ่นเลยเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ก็สิย่างมาหาเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ และเฮือนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้พี่น้องเนาะ เฮือนเพิ่นก็เอาผ้ายางปิดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ยฝนบ่พระเขาบ่นี่ จากเอื้อยเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเนาะ มีดอกมงดอกไม้พี่น้องเอ้ย เป็นแบบเถียงนาพี่น้องเนาะ ทางเพิ่นกับเพื่อนเพิ่นกับพี่น้อง มีกองฟอกกองฟางพี่น้องเอ้ย แล้วก็ก็จะย่างมาหาทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ
เออทางขึ้น
โอ้แบบเถียงนาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนพระเข้าก็เปียกเบิดแล้วนี่เนาะ ก็ใช้สาวกล้องสาวเลื่อนจะเป็นมือกล้องให้ก่อน
ขออนุญาตขึ้นเฮือนเพิ่นบ่
ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อไอ้เด้อ
เพิ่นก็อยู่เทิงเฮือนไปแหล้วเนาะ
โอ้บันไดเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาสังกะสีอัดอีก เฮือนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเอื้อยสบายดี
โอ้ยสบายดี
เด้อ <laughs> อ๋อไปสั่งกูปูกูปึ้งเบิดอันนั้นน่ะ
สวย ถามมาเล่า
อ๋อ
นี่ก็เหยียบมื้อเช้านี่ดอกเกือบตกมื้อเช้านี่
โดยโดยโดย
มันหักมันปวกกิน
โดย ระวังเด้อระวังนะ
กันระวังน้ำหนักยังหลายอยู่
โดย
มันนักมันหลาย
แต่ว่ามื้อเช้านี่ย่างมาเราเหยียบกัน
โอ
บุ่มเราเกือ้บมันเป็นจะล้มเลย
มันดอกแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ดอกเบิดแล้วสาวเลินเลย
มันก็
อ่ะสบายดีสาวเลินสบายดี
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ยมาหาเพิ่นครั้งแรก
เลย มาหาเพิ่นในครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเนาะ
ครั้งแรก
เพราะว่าบ้านพ่อบ้านแม่ปลูกไว้ดนนะเนาะมันก็แบบ
โดยโดยโดย
เพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เนาะเอ้ยนี่เนาะตาพื้นตาไผ
จ้ะ
อืมบ่อนเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องอะเนาะ
มานั่งอยู่นอกก็ได้
ก็สิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ตกฝนตกมาบ่เปียกเบิดบ่นี่เอ้ย
บ่มีหม่องอยู่เลย
อ๋อ
ฝนตกแบบแทบไม่ได้นอนเลยเอ่ยนะ
โดยโดยมามานั่งมาคุยมานั่งเล่นกันพี่ข้างนอกไปเลยเอ้ย โอ้เฮือนเพิ่นกับพี่น้องอะเนาะส่ำเถียงนาเลยนี่ก็เป็นรูกระปูกุกปึ้งอยู่พี่น้องอะเนาะว้า
โดยเพราะว่า บ่แม่นเฮือนเอื้อยซำนะนี่กะมันก็เป็นเฮือนของเอื้อยผู้อยู่นำพ่อนำแม่
อ๋อ โดยโดย
อืมแบบว่าเพิ่น
เพราะว่าเอื้อย
โดย
อาศัยเอื้อยอยู่เนาะเอ้ย
ก็อาศัยอยู่
อ๋อ
แต่ก่อนเอื้อยก็ ไปๆมาๆที่ว่าอยู่กรุงเทพกะเพราะว่า
โดย
มาก็เยี่ยมแม่เยี่ยมลูก
โดยโดยโดย
เพราะว่าปะลูกไว้นำพ่อนำแม่
อื
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นเสียไปแล้วก็อยู่นำเอื้อยบัดนี้เอื้อยก็บอกว่า
ม
ให้สร้างบ้านใหม่เป็นของตัวเองให้หาบัดเอื้อยก็บ่จักทางสิหา
อื ม
จักสิหาจั่งใดเนาะเป็นผู้หญิง
โดย จักสิหาจั่ง
โดย
เนาะเอื้อยแต่เนาะ
ใดเนาะ
โดย
บ่จักแนวหาได้แบบ
ผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเนาะ
เพราะว่าถ้าว่าบ่อยากเฮ็ดเป็นกับตัวเองก็ให้สร้างของเพิ่นก็เลยว่าปลวกกินเบิดแล้วอยู่เพิ่นว่าถ้าว่าเอื้อยอยู่นี่ก็ให้สร้างของเพิ่น
โดยโดย โดยโดยเอื้อย
อืม
เอื้อยก็ว่าบ่มีเนาะ
อ๋อ
ถ้าเพิ่นเว้าซี้ก็แบบเพิ่นก็บ่อยากให้อยู่นำแล้วเนาะพ่อแม่ก็บ่อยู่แล้ว
โดย
แม่นเพิ่นเว้าก็ส่ำนั้นก็เข้าใจแล้วเนาะเอื้อย
เอื้อยก็เลยเออมานั่งคิด โดย
อืม ทางเอื้อยเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องอะเนาะ
โดย
เรือนก็กระโปงกงปึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย
อาศัยเรือนนี่ก็บ่แม่นเรือนของเพิ่นอาศัยเพิ่นอยู่
อาศัย บ่ก็บ่แม่นเรือนของเพิ่นพี่น้องอะเนาะ
โดย
บ่แม่นเรือนของเอื้อย
อืม ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาก็ ช่วยเพิ่นแหน่เด้อทางเอื้อยม่อนกับพี่น้องอะเนาะ ก็เพิ่นก็ลำบากใจอยู่พี่น้องอะเนาะ
โดย
ก็ทางเรือนทางเรือนเพิ่นก็ ขาดเบิดมีหยังก็เป็นรูเป็นหยังคือว่าซี้แหละพี่น้อง
อยู่ไปเอื้อยก็อยู่ไปฝนรั่วเวลาฝนตกก็โอ้ยมันก็บ่มีหม้องอยู่เลย
โอ้ยเห็นฮอดดาวเบิดเลยนี่นะ
มันเปียก
เราก็ก็มาหาเพิ่นครั้งแรกในชีวิตพี่น้องอะเนาะบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเคยเห็นแต่อยู่ในคลิป <laughs> คลิปของสาวมุกดาแหละอันนี้ก็
คลิปของสาวมุกดาเนาะ
มุกลาขอเพิ่นขอสาวมุกลาเพิ่นมาถ่ายทำ
เป็นงานเคส อ๋อ โดยโดย
ครั้งแรก
โดยโดย
เอื้อยก็ว่าทุกข์ยากคนทุกข์ยากมันก็มาหลุนแล้วเอื้อยก็บ่จักว่าสิเฮ็ดแนวใด
โดยโดย โดยโดย
เอื้อยก็บ่มีทางสิคิดแล้วก็เลยว่าเออตัดสินใจว่าไปหาแบบพวกน้องๆมาขอสาวมุกลาเพิ่นขอถ่ายทำเบิ่งแหน่
โดยโดย โดย
ขอความช่วยเหลือจากเพิ่นแล้วเพิ่นก็มา
โดย โดยก็เป็นงานเคสแรกของอันสาวสาวมุกดาเพิ่นมาถ่ายกับบ่ท่าแหละพี่น้องเนาะนี่ก็ได้เป็นเคสของของสาวมุกพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
เลย ก็มุกสาวมุกลาเพิ่นก็มามอบข้าวมาหยังมาเอาเงินมาให้ก็พอได้กินนำเพิ่น
โดยโดยโดยพอได้กินนำเพิ่นเนาะ
มีซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นะเว้ยเนาะ
เดี๋ยวนี้ข้าวน้ำไม่ใช่เหรอเอื้อย
ข้าวก็ยังอันสาวมุกลาเพิ่นซื้อมาให้สอบหนึ่งแล้วเพราะว่ากินคนเดียวมัน
อ๋อโดยโดย
กินคนเดียวก็บ่
ก็บ่พอเปลือง
ยังบ่ได้เบิดเนาะ
ค่อยเปลืองด้วยเนาะ
โดย
โดยโดยเพิ่นข้าวน้ำจำปาเพิ่นก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ไฟฟ้าเด้อซะเอื้อย
ไฟฟ้าก็โตนำเอื้อยเพิ่นผู้นั้น
อ๋อไฟฟ้าก็ต่อ
อืม ยังบ่ได้เข้าเป็นของตัวเองเนาะ
แต่เพิ่นก็ สิคิดเงินคิดนำยังนำแหล้วเนาะแต่ว่าก็บ่บ่มี
โดย โดย
เงินก็
เสียแบบว่าเสียพื้นเสียภายนำเพิ่นแต่ละเดือนบ่เอ้ย
ก็เสีย
อืม
อืม
แต่ก่อนเอื้อยก็ไปลำไม้ลำไห้ลำนารับจ้างเอื้อยก็
โดย
บ่ได้เงินมาเสียค่าพื้นค่าไฟนำเพิ่น
คือยามนี้ก็บ่มีบ่อนรับจ้างเนาะเอ้ยนา
โดยโดย
ยามนี้ก็บ่มีบ่ได้
ก็ยังบ่ฮอดยามเกี่ยวข้าว
ยังบ่ทันคือข้าวซ้ำ
เอื้อยมันบ่มีแนวกินเอื้อยก็สิไปหาเซ็นมาแล้วก็
โดย
เกี่ยวข้าวกับหาใช้เพิ่น
อ๋อถือว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่สู้ขนาดเลยพี่น้องเนาะ
ผู้หญิงโตคนเดียว
อืม
ผู้หญิงตัวคนเดียวอยู่ไปตามลำพังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ก็ยังเอื้อยก็ยังดีใจที่มีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือมาช่วยเอื้อย
โดย
โดย
เอื้อยก็มีลมหายใจต่อไปอีก
โดยโดยโดยเอ้ยอืมเรือนเพิ่นแบบแบบโบราณพี่น้องเนาะนี่นะ
ธรรมดาพ่อแม่เนาะ
เพื่อนน้องก็คือกันนั่นแหละแบบนี้แหละ
พ่อแม่ก็ตายไปตั้งสองสามปีแล้ว
เพิ่นน่ะ โดยมีตะคงตะขอห้อยติบของติบข้าว
เพื่อนพวกน้องก็คือกันต่างแต่ว่าบ่ได้ฮู้ว่าได้หยังเอ้ย
อ๋อนี่หัวทั้งในทั้งหยังว่านอนก็มีแต่แพยางกระเป๋าขาดมันยังปก
อื
อ๋อทางบ่นอนก็ฮู้บ่เอ้ย
ม
หัวเพราะมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นปองไปสิ
ทางบ่อนนอนเพิ่นก็รู้ว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็มักอันนั้นได้บ่กล้าว่าอนามัยสะอาดเฮือนเพิ่นน่ะแปลน
โอ้สะอาดสะอ้านอีหลีนี่นะคนดุคนมั่นอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เฮือนเพิ่นน่ะแปลน
แปลนเบิดพี่น้องเอ้ยเป็นระเบียบเรียบร้อยคือฉันก็ผู้
เฮือนเพิ่น
มันก็แบบว่ามัน
กระตุกลูกตกน้ำเพิ่นก็
มันบ่เป็นตายแบบถ้าว่าเราสิแบบว่าพออายุยะก็มันบ่เป็นตายอยู่แล้วเนาะเพราะว่าทางนี้มัน
แม่
โดยโดยเอ้ย
ก็ กระปองแปงทางขามันก็ขาดไปเบิด
โดย
ปวกกินเบิดทั้งพื้นก็
โดยโดย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้เอ้ย
เพราะว่าเหยียบพอแล้วฟัง
กินข้าวสวยแล้วบ่
มื้อนี้ก็กินข้าวมาแต่บ้าน เพราะว่าเมื่อผูกแขนเพิ่นออกไผ
อื ม โดย
ไผเพิ่
อืม
โดย
นได้ลูก
โดย จักสิว่าจั่งใดได้พี่น้องเนาะผู้หญิงผู้เดียวพัดซ้ำซ้ำมานำก็ฝนตกมาก็รั่ว
โอ้ย
ทั่วก็เปียกเบิดแล้วแถวนี้เนาะ
เปียกเปียกเบิด
อืม ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็น่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ได้ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดียื่นมืออยากเข้ามาช่วยช่วยทางเอื้อยเพิ่นก็ ทักทายมาหาบ่าวเก้าได้เด้อพี่น้องเนาะชื่อเฟซของบ่าวเก้าก็บ่าวเก้าสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าช่วยโดยตรงทางเอื้อยเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะก็แฮ่งดีคือกันพี่น้องเนาะ โดยก็เอื้อยเพิ่นก็ใจตนพี่น้องเนาะ อยู่ผู้เดียว บ่าวเก้าก็บ่มีคำเว้าคำว่าไปหยังดอกพี่น้องก็เว้าหยังก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่จักแนวเว้า
อ้าวจักแนวสิเว้ากะมา
เอื้อยก็ทุกข์ยากที่ได้มาเห็นกะ
โดยโดย
โดย
ที่ขอความช่วยเหลือนำ พวกน้องนี่แหละเป็นสะพานบุญให้เอื้อย
โดย
โดย
โดยโดย
ก็คือมีทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้มามื้อนี้ก็ได้
ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นกะ
วันนี้ก็บ่าวเก้าก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาให้มา
เออ
มาเบิ่งแหน่บ่
หาทางเอื้อยมาเบิ่งทางสาวมอนแหน่เพิ่นว่าซี้แหละ
โอ้ย
น้องก็เลยมามื้อนี้ก็ได้
มาเบิ่งก็คือเว้านี่แหละบ่เห็นบ่มีหยังแข้งขาก็ขาดขีดมื้อนี้
<laughs> โดยโดย
ก็อยู่หม้องเพิ่นอีก
โดย
ตื่นมาก็ต้องตื่นมาต้องแคะปวกแคะหยัง
อื
เพราะว่ามันขึ้น
มปวกกินหมดแล้วในเรือนนี่ก็เนาะ
กินเบิด
เพื่อสิมาฮอดเอ้ยถามมาสุดทาง
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> บ่เคยมาจักเทื่อ
<laughs> ถามแต่ท้ายบ้านส้นบ้านจนเข้ามาฮอด
ถามเพิ่นมา
อ๋อ
มายังไกลไปอีก
บ่เคยเห็นเนาะ
เลย
จนโทรหาเอื้อยเพิ่นเนาะถ้าเฮากายลงไปฮอดผู้
อ๋อ
ดีแต่โทรหาเอื้อยได้หะลงฮอดพู้จนฮอดส้นส้นไม้มิกเลย
นี่ อ้าวโทรแบบเอื้อยก็ได้ยินเสียงรถ เสียงรถมาเอื้อยก็
อ๋อ
แล่นออกมาหาไสคือเสียงรถถามเอื้อยเพิ่นผู้นั้นว่า
ไปไวแท้
อ่าคือไปไวแท้นำสนหาโอ้ย กำลังสิกดโทรศัพท์โทรหาอีกก็ได้ว่าเออเพิ่นจอดเสียงรถแล้วว่าเออสิโทรว่า
โดย โดย
เอื้อยก็ อยู่ไปซี้แหล้วบางบางมื้อเอื้อยก็ได้กินข้าวบางมื้อเอื้อยก็บ่ได้กิน
โดย
วันนี้ก็เนาะทางบ่าวเก้าก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นแหละเพิ่นมามอบเงินให้ ทางบ่าวเก้าก็มาเอามาให้เอื้อยนี่แหละทางพอได้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเอื้อยเอ้ยก็บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อพริกเกลือไปนัวเนาะ
สิซื้อพริกซื้อเกลือซื้อแป้งนัวนี่แหละเงินของจำนวนของทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่
ใจละลาย
สี่แสนกีบ
สี่แสนกีบเนาะเนาะพี่น้องเนาะก็
บ่เห็นจ้ะ
ทาง มีผู้ใหญ่ว่าเพิ่นบ่เห็นซำเนาะนี่นะ <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่าวเก้าก็ได้ อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิมามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะก็มันนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหาเอื้อยอะนับเบิ่งเด้อ
ฮ้อนเนาะ
ใจละลาย
<laughs> โดย
พอได้เอื้อยเพิ่นซื้ออยู่ซื้อกิน
<laughs> ซื้ออยู่ซื้อกินเสียค่าน้ำค่าไฟหั้นแหละเอื้อยเอ้ย
โดย
น้องก็บ่มีหลวงมีหลายดอกมี
นับเบิ่งหน่อย <laughs> สี่แสนเนาะ
สี่
โดยเงินนี่ก็ทางผู้ใหญ่พู้นแหละอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละแต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเอื้อยเอ้ย
เอ้ยขอบคุญขอบคุณเพิ่น
ขอแต่ให้มีแต่ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นซื่อๆเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
<laughs>
เออ เอื้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีต่างประเทศที่
โดย โดย
ยื่นมือมาช่วยเหลือน้องในว่าอันดูในวันนี้
โดย
ก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบมือมาให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกไปตลอดเด้อขอให้สุขภาพเข้ม
โดยสา
สาธุ
แข็ง
ธุ
และ
เออ
ขอขอบคุณขอบคุณพวกน้องทั้งสอง
โอ้ยเอ้ยบ่
โดย
ที่ยื่นมือมาช่วยเอื้อยในวันนี้
เป็นหยังเอ้ย
เพื่อสิหาถามทางพ้อกันเนาะล้นเนาะ
โดย
เอื้อยก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เป็นสะพานบุญให้เอื้อยในวันนี้
คันฮู้ทางก็ เทื่อหน้าก็มาง่ายเอ้
โดย
ก็ขอให้พวกน้องสุขภาพเข้มแข็งไปตลอดหาเงินหาคำให้ได้หลายๆเด้อ
ยฮู้ทางแล้ว
สา
สาธุ
ธุ
เทื่อหน้าก็สิมาหาคือเก่า
เอื้อยก็บ่มีคำเว้าหลายเอื้อยก็ตื่นเต้นดีใจ
โดย ว้าก็
ดีใจหลาย
โดยก็ส่ำนี้คือว่าบ่โอเคแหละขนาดน้องบ่เว้าได้ส่ำเอื้อยดอก
ดีใจภูมิใจ
<laughs>
เพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะ
ใจ ตื่นเต้นเอื้อยตื่นเต้นเพราะว่าเอื้อยก็ความทุกข์ความยากมาหล้นเนาะเอื้อยก็มีเพิ่นผู้ใหญ่ใจดียื่นมือมาเอื้อยก็ดีใจ
โดยโดย โดยโดยเอื้อย
เออ
แต่ก่อนเอื้อยก็อยู่ไปเอื้อยก็อดไป
เดี๋ยวน้องก็สิแวะเวียนมาหาตลอดดอก โดย
วันๆเพราะว่าข้าวก็เทื่อกินคาบเดียว
โดย
แล้วก็เอื้อยชินมาตอนชินกินข้าวคาบเดียวตลอดกินแต่ตอนเที่ยงตอนเช้าเอื้อยก็บ่ได้กินตอนแลงเอื้อยก็บ่ได้กิน
อื ม โดย
เอื้อยก็จนชินมันบ่มีเพราะว่าข้าวก็เราก็ยอมกินเนาะ
เป็นหยังคือบ่กินเอื้อย บ่มี
กินโลด
แล้ว
อืม
เอ้ยเอ้ยบ่ต้องอด
วันหนึ่งมามันก็บ่มีแนวกิน
โดย โดย
แล้วพอไล่อั่นสาวมุกลาเพิ่น ขอถ่ายทำมาถ่ายทำแล้วก็เพิ่นมาช่วยพอได้กินบัดนี้
อ๋อ
เพิ่นช่วยซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้
โดย
โดยโดย
เนาะเอ้ย
โดยก็พอ ทั้งพวกน้องๆทั้ง เอฟ ซี ทั้งนั้นแหละมาช่วยเหลือ
โดย
หลายๆคนเนาะ
โดย
หลายคนเอื้อยก็เลยแบบ
อา
มีแบบว่าได้กินแหน่เอื้อยก็ได้กิน
พอได้กินได้ใช้เนาะเอ้ยเนาะ
อืม
โดย
คือว่าแหละผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเนาะบ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่ได้ไปยิงบ่ได้ไปก้านบ่คือผู้สุผู้ชายพี่น้องเนาะ
โดย
โดยก็เพิ่นอยู่ผู้เดียวก็จักสิไปสิใดพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ในเรือนก๊อกๆแก๊กๆหาหาหน่อไม้
ก็ไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ยามนี้ก็หาหน่อไม้มากินมาต้ม
อืม
บัดนี้ก็เอื้อยว่าสิไปเด้อหาหน่อไม้ก็แล้วก็เลย
โดยโดย ดีแต่น้องมาทันเนาะ
พวกน้องมาแล้วก็หา
<laughs> โดย
เพราะว่าสาวมุกลาเพิ่นโทรมาบอกเลยเพิ่นว่าอยู่ท่าสิมีผู้มาหา
โดย โอ้ ดีแต่ได้ญ้อนพ้อบ่าวบ่าวถากับสาวมุกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พ่อเพิ่นอยู่ตลาดใช่ไหม
มื้อนี้ก็ พ้อเพิ่นอยู่ตลาดซิโนเพิ่นก็โทรให้จบเจือพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ
โดย
อ ขอบบุญขอบคุณทางบ่าวถากับสาวมุกหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ถ้าบ่ถ้าบ่มีอันบ่าวถาเพิ่นโทรมาหานี่ก็เอื้อยนี่ก็สิได้ไปหาหน่อไม้แหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดยว่ากำลังสิไปแล้ว
ทาง โดยทางน้องก็สิได้นั่งรอท่าเบิดมื้อพู้นแหล้วมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เพื่อมาก็ได้
เอื้อยก็ไปเมื่อบ้านก็ยืมรถเพิ่นเมื่อก็ รถก็เบิดน้ำมันอยู่กลางทางเอื้อยก็ซุกมาซุกมาก็ได้ล้างรถให้เพิ่นก่อนแล้วก็สิไปหาหน่อไม้
โดยโดย โดย โดย อ่า บานนี้อ่ะบานนี้ก็บ่าวเก้าก็สิขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะทางน้องก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เอื้อยเนาะ
โดย
โดย อ่าสิขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องนอกจากคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเก้าหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพื่อให้คลิปต่อไปแล้วก็ได้เป็นสะพานบุญให้เอื้อยเพิ่นตลอดไปพี่น้องเนาะโดยถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆที่หลายท่านเนาะที่ที่เมตตาสงสารเอื้อยก็ติดต่อมาทางบ่าวเก้าได้เด้อพี่น้องเนาะบ่าวเก้าก็สิเป็นสะพานบุญให้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยจากคลิปนี้บ่าวเก้าก็สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะถ้าว่าเขาว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกันสู่ผู้สู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกาบ่าวเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาจากช่องของบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสุดท้ายนี้บ่าวเก้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายด
โดยสบายดี
โดย
ี